สวัสดีครับผมบุญทันสวัสดีนะครับวันนี้อยู่ที่ศาลแม่ย่าโอรสนะครับแม่พรรณพิไลนะครับน้องกุมารจุกแดงจุกทองนะครับมา ดูตัวเลขอีกสักหนึ่งรอบนะครับว่า จะเห็นเด่นชัดเป็นตัวเลขที่คิดไว้ดังในใจหรือเปล่านะครับ ลองชมกันดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับแนวทางของรัฐบาลนะครับ สรุปในตัวของที่เราชอบกันนะครับลองมา ชมดูที่ขอนเอ่อที่ต้นนะครับต้นสดของแม่พรรณพิไลอีกหนึ่งรอบนะครับแนวทางของรัฐบาลนะครับนำไป เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับลองรับชมดูที่ต้นนะครับท่านผู้ชม ลองส่องดู ที่ต้นนะครับ ครับที่ปรากฏเห็นเด่นชัดนะครับคือจะเป็น เลขสองนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ยังเห็น ชัดเลยนะครับที่เห็นด้านทางด้านหน้าเลยนะครับที่เห็นชัด เลขสองนะครับ สองแล้วก็ ลองดูอีกทีนะครับ ลองชมใกล้ๆดูนะครับ เห็นเลขสองแล้วครับหนึ่งตัวแล้วก็ ขอจับคู่อีกสักหนึ่งตัวนะครับสาธุสาธุนำบารมีแม่ ย่าโอรสนะครับแม่พรรณพิไลนะครับน้องกุมารจุกแดงจุกทองนะครับขอบารมี เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดลาภให้ลูกและผู้ ชมทุกท่านในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ได้ตัวเลขสองมาแล้วครับหนึ่งตัวแต่ด้านหลัง จะเห็นเป็นเลข เจ็ดนะครับแต่เลือนลางนะครับไม่ค่อยชัดนะครับ ส่วนที่ตัวเลขที่ปรากฏเห็นชัดคือ เลขสองนะครับคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็นะครับวันนี้มีการนะครับ มา ไม่ใช่ขออภัยครับวันนี้มีการทำพิธีนะครับขอโชคขอลาภนะครับใน ตอนเย็นนะครับเย็นวันนี้นะครับเย็นวันที่สิบห้านะครับ มีการทำพิธีขอโชคขอลาภนะครับแล้ว จะมีขันน้ำมนต์อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็เลขหางประทัดนะครับ สำหรับตอนเย็นนะครับท่านใดที่อยู่ใกล้ เขตบริเวณ อำเภอกบินทร์บุรีนะครับก็สามารถ เดินทางมารับชมด้วยตัวท่านเองนะครับพร้อมด้วย ท่านสามารถเดินทางมา ชมการขอโชคขอลาภด้วยตัวท่านเองนะครับต้องขออภัยครับพูดไม่ถูกครับต้องขออภัยนะครับ ท่านสามารถเดินทางมาขอโชคขอลาภด้วยตัวท่านเองนะครับหรือมาดูด้วยตัวท่านเองได้นะครับวันที่ สิบห้านะครับ เย็นวันนี้นะครับเย็นวันที่สิบห้านะครับสองพันห้าร้อย หกสิบสามนะครับช่วงเย็นๆนะครับจะมีการทำพิธีจุดประทัดนะครับ จุดประทัดนะครับ พร้อมด้วยขันน้ำมนต์นะครับก็จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับพี่ที่ อยู่ใกล้ๆนะครับก็สามารถร่วม สามารถ ร่วมพิธีนะครับแล้วก็เดินทางมาได้ นะครับถ้าอยู่บริเวณใกล้ๆกบินนะครับศาลที่นี่อยู่ หลังสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษานะครับเขตเทศบาลตำบลกบินนะครับอำเภอ กบินบุรีนะครับหรืออยู่ตรง สี่แยกนะครับ โรงฆ่าสัตว์กบินบุรีนะครับหรือ อีกที่เรียกหนึ่งก็ได้กศนกบินบุรีนะครับ ครับด้านหน้านะครับก็เป็นหุ่นของแม่ย่าโอรสแม่พรรณพิไลนะครับ ครับที่เห็นอีกหนึ่ง ตัวเลขนะครับที่ปรากฏบนหน้าอกของน้องกุมารนะครับจุกแดงนะครับ กดเห็นเป็นตัวเลขนะครับ หกห้าหรือเก้าห้าก็ได้นะครับคุณผู้ชม แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่สิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็จะพามาชมธูปเสียงทายอีก เหมือนเดิมนะครับ ธูปเสียงทายนะครับก็ยัง ปรากฏเห็นเป็นตัวเลขนะครับ เก้าห้าแปดนะครับตัดเล่นนะครับเก้าห้า กับห้าแปดนะครับเก้าห้า ห้าแปดก็ ตัวเลขเก้าห้านะครับก็ไปตรงกับ เสื้อของน้องกุมารจุกแดงนะครับ ห้าเก้าหรือว่าห้าหกก็ได้นะครับ ด้านบนเห็นเป็น ห้าหกหรือหกห้านะครับเสื้อของน้อง กุมารจุกแดงนะครับส่วนธูปเสียงทายก็ได้เป็น เก้าห้านะครับ ก็ลองอนำไปพิจารณาดูนะครับ แนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ครับชมดูใกล้ๆอีกหนึ่งรอบนะครับ ครับบุญทันก็จะสรุปตัวเลขให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้ นำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นเพียง ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตรงต้น ที่เห็นนะครับบนต้นของ แม่พรรณพิไลนะครับเห็นตัวเลขคือสองเจ็ดนะครับ ถัดมาตัวเลขที่เห็นบนเสื้อของน้องกุมารจุกแดงนะครับก็จะเป็น หกห้านะครับส่วนตัวเลขถัดมาครับเป็นธูปเสียงทายก็เป็น ห้า ห้าเก้าแปดนะครับ ก็ตัดเล่นห้าเก้าหรือเก้าแปดแปดเก้าก็ได้นะครับแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับประจำงวดวันที่ สิบหกกันยานะครับท่านผู้ชม ครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับอย่าลืมนะครับพี่ๆที่อยู่ใกล้ๆบริเวณกบินทร์บุรีนะครับสามารถร่วม ร่วมมา ขอโชคขอลาภด้วยตัวท่านเองก็ได้นะครับที่ศาลแม่ย่า พรรณพิไลนะครับน้องกุมารจุกแดงจุกทองนะครับที่ศาลแม่ นะครับตอนเย็นวันที่สิบห้านะครับคือเย็นวันนี้นะครับท่านอยู่ใกล้ๆก็ อย่าลืมนะครับเดินทางมาขอโชคขอลาภด้วยตัวท่านเองนะครับพร้อมตัวเลข ขันน้ำมนต์พร้อมหางประทัดนะครับคุณผู้ชม ท่านใดที่เคยติดตามแอดนะครับสำหรับ อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับท่านใดที่ติดตามนะครับก็ น่าจะมีโชคนะครับเลขหางประทัดของ งวดที่แล้วนะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับเก้าเจ็ดนะครับ ไม่ต้องกลับเลยครับสามตัวเห็นไหม เป็นตัวเลขหกเก้าเจ็ดนะครับหรืออบางท่านก็นำไปตัดเล่นเป็นสองตัวนะครับเก้าเจ็ด ส่วนขันน้ำมนต์ของรอบที่แล้วก็เข้านะครับเข้าทั้งขันน้ำมนต์ ขันสีแดงแล้วก็ขันสีขาวนะครับขันสีแดงเข้าสามตัวนะครับแล้วก็ ขันสีขาวเข้าสองตัวนะครับ ก็ ดีใจกับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ถูก ที่ติดตามแล้วก็มีโชคมีลาภนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณคุณวิยนุชนะครับดวงเล็กนะครับที่บริเอ่อร่วมทำบุญ ที่ศาลแม่ตะเคียนนะครับร่วมติดกอง ผ้าป่านะครับจำนวนเงินสองร้อยบาทนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยครับ สาธุสาธุครับผม